สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับย่าจ่อยเนาะ วันนี้ย่าจ่อยจะมารีวิว <laughs> ย่าจ่อยไปร้านเน็ตไปตะเวน แล้วก็ไปร้านเอเชียช็อปนะ ย่าจ่อยไปได้ของหวานมา นี่ลอดช่องนะคะ พี่ๆน้องๆลอดช่องเนาะ จะมารีวิวว่ามันแซ่บไหมนะ <laughs> รู้ไหมว่ากระปุกเนี้ยมัน150 บาทเนาะ นี่นะคะ ข้างในก็จะมีเขาเรียกอะไรเนี่ย น้ำกะทินะ กะทิ1ถุงเนาะเขามีให้ แล้วก็เขาเรียกอะไร น้ำเชื่อมใช่ไหม แล้วก็เนื้อในนี่นะคะ ก็มีถั่วมีอันนี้ด้วยเนาะใส่มาอย่างนี้เนาะ ยายจ่อยก็จะทำการ <laughs> ใส่เลยค่ะ ใส่กะทิก่อนเนาะ ใส่กะทิก่อน รีวิวแซ่บไม่แซ่บ แต่ยายจ่อยว่าสำหรับยายจ่อยนี่อะไรก็แซ่บหมดนะ นี่ใส่ลงไปเนาะ ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วก็ คราวนี้ก็น้ำเชื่อมเนาะเขาทำมาให้เป็นชุดอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่ง <laughs> ย่าจ่อยก็นี่เลยเนาะ เป็นอะไรที่ว่าต้องลองค่ะ ต้องลอง เดี๋ยวก้มหน้านิดนึงมันจะได้เห็นนะ นี่นะคะ <laughs> นี่เนาะ คนคนคนถ้วยแค่นี้นะ150 บาทนะคะ <laughs> เอ้ย นี่เลย นี่เลย นี่เลยนะ คน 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 เข้ากันแล้ว เรามาลองก่อน ยายจ่อยลองก่อน หวานมันอร่อย ใช้ได้ค่ะ เหมือนบ้านเราเลย อันนี้ ส่งมาจากบ้านเรานะคะ ส่งมาจากเมืองไทย เดี๋ยวจะไปร้านเอเชียช็อปเนาะ ส่งมาแบบนี้เลย ส่ง รู้สึกว่าจะมีอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ ยายจ่อยคิดถึงแม่เลยค่ะ แม่ยายจ่อยทำแบบสดๆเลยนะ <laughs> แต่สำหรับยายจ่อยยายจ่อยทำไม่เป็น อร่อย สำหรับชีวิตยายจ่อยยายจ่อยมาโตในกรุงเทพยายจ่อยก็ส่วนใหญ่จะซื้ออาหารสำเร็จรูปเนาะ เพราะชีวิตทำงานแต่โรงงานน่ะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ ทำงานโรงงานก็เนาะไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำอะไรอาหารสำเร็จอย่างเดียวค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ มันเป็นอะไรที่สดชื่นมากนะคะ <laughs> ถ้าได้กินของไทยด้วยว่าสดชื่นมากจริงๆโอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ่อยมารีวิวลอดช่องนะคะลอดช่อง ของเมืองไทยเราค่ะ แซ่บ <laughs> อร่อยชื่นใจโอเคคลิปนี้ยายจ่อยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะว่าของเขาดีจริงค่ะถึงจะส่งมาจากเมืองไทยนะ กว่าจะมาถึงที่นี่เนาะมันก็ใช้เวลาใช่ไหมคะแต่มันโอเคเลยค่ะมันโอเคมันใช้ได้เลยเนาะโอเคคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย